สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้108 Story ได้รวม 9 พระนางที่เล่นละครคู่กันเป็นครั้งแรก เคมีเข้ากันสุดๆมาให้ทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับว่าจะมีคู่จิ้นคู่ไหนกันบ้าง เริ่มกันที่คู่พระนางอย่างนางเอกสาวมินพีชญาและพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มโก้วศินที่ได้โคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกในละครเรื่องลางรักพรางใจ ที่ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าคู่นี้เขาเคมีเข้ากันดีมากๆเลยนั่นเองครับ ต่อกันที่คู่พระนางอย่างพี่หนุ่ม ศรรามและสาวป๊อกปิยธิดา ทั้งคู่เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน แต่เพิ่งจะได้โคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกในละครเรื่องบังเกิดเกล้าที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำและเตรียมลงจอให้แฟนๆได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาที่คู่พระนางระหว่างพระเอกหนุ่มอินดี้อินทัชและนางเอกสาวฝีมือไม่ธรรมดาอย่างจูนชลฤดีสำหรับคู่นี้นะครับเขาก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกในละครเรื่องคุณแจ๋วกะเพราไก่คุณชายไข่ดาว ซึ่งเป็นละครที่ทางช่อง 8 นั้นได้นำกลับมารีเมคใหม่นั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาที่คู่พระนางในละครเรื่องเลดี้บานฉ่ำอย่างนางเอกสาวลูกครึ่งอย่างสาวมารี เบิร์นเนอร์และพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มตรีพรภักดิ์ซึ่งคู่นี้เขาก็เป็นการประกบคู่กันครั้งแรกทางช่องวัน 31 ที่หลายคนนั้นทั้งเชียร์ทั้งจิ้นตั้งแต่ละครยังไม่ on air เลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่คู่พระนางอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวอย่างพระพาย รมิดาสำหรับคู่นี้นะครับคุณผู้ชมเขาก็เป็นการประกบคู่กันครั้งแรกในละครเรื่องกรงน้ำผึ้งนั่นเองครับ มาต่อกันที่คู่พระนางอย่างหนุ่มป้องณวัฒน์และนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกในละครเรื่องวันทองทางช่องวัน 31 ที่เพิ่งจะปล่อยภาพ fitting ออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองครับคุณผู้ชม มาที่คู่พระนางอย่างพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุและนางเอกสาวอย่างจีน่ายีนาที่ได้มาแสดงคู่กันเป็นครั้งแรกในละครเรื่องพิศวาสฆาตเกม ซึ่งเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าบอกได้เลยว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่คู่พระนางอย่างพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อและซุปตาสาวอย่างญาญ่าอุรัสยา คู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการพบกันครั้งแรกในละครเรื่องคือเธอ เพียงแค่ปล่อยภาพ fitting ออกมาก็เป็นที่น่าจับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับพระนางคู่นี้ ปิดท้ายกันที่คู่พระนางอย่างนางเอกสาวแอฟ ทักษอรและพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มต่อ ธนภพที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้กับการเจอกันครั้งแรกในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอที่ลงจอไปเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาทางช่องวัน 31 นั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ